หืม
นี่เลขมาเท่านี้ ไปสิตัดออกซ้ำ
ใช่ป่ะ โอ้งวดวันหนึ่ง บ่เป็นหยังเลขบ่เข้าจักสำนักเนาะงวดวันหนึ่งเนาะ
นี่
อืมให้ว่าเลขคำนวณนี่หลุดเบิด
รถ
ครับ
บ่เข้า
บ่เข้าทางคำนวณเลยเลขวันหนึ่งเอ้างวดนี้ก็ยาวใหม่ตัว เฮ็ดจังได งวดนี้เอาน้อยๆตัวบ่งวดนี้
เอาห้อยตัว
หลายหลายก็บ่เป็นหยังว่าแต่มันถูก
บ่สิให้ล่างนี่
โอ้สิให้ล่างก่อนบ่
เออ
ทั้งล่างทั้งบนเฮ็ดแล้วเบิดแล้วบ่
บ่ทันเฮ็ดที่ล่างบน
ฮะ
<laughs> บ่บ่ทันได้เฮ็ดแต่ล่างไว้นี่
โอ้เฮ็ดตารางไว้เอามื้อนี้เฮาเอาล่างซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่
เอาวิ่งก่อนนะที่เด็ดนะ
โอ้แต่แม่นอีหลี
วิ่งบ่
วิ่งล่างซะก่อนก็ได้
วิ่งหนึ่งแล้ววิ่งล่าง
นั่นเห็นบ่เอาตัวนี้ละบัดนี้
เออเห็นบ่
อืม
อืม
มันมีจังซี่เนาะ
ล่างวิ่งหนึ่งติ
จังซี่ นี่
อืม
เมืองล่างดินี่
อืม
วิ่งหนึ่งลงไป
ล่างวิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งเลย
เด่นหนึ่งเลยไป
โอ้เอาลองมึงสันตัว
จับคู่บ่นี่จับคู่
จับกูเอาจับกูเบิ่งดู
คู่ สิบหก สิบเจ็ด
โอ้มักแล้วบาดนี้มักแล้วล่ะตามความคิดเลย
สิบหก หกสอง เจ็ดสองสิตัดออกหรือบ่นี่
โอ้
นี่เรียกดับ
โอ้ยสี่ตัวนึงจะตัดเถิด
เรียกดับนี่เรียกดับให้เรียกสองคู่เท่านี้
โอ้ให้เหลือแต่สิบหกกับสิบเจ็ดนี่
น่า
ล่างอย่างเดียว
ว้าย
โอ
<laughs> ห่วยหลาย้เด้อ
<laughs> วันนี้เอาแคนแคนตัวนี้
ของแท้ตัวนี้
เออ
เอาเป็นหยังวันนี้ก็เหลือหน่อยแถวพอ
มันได้เท่านี้เนาะ
มา
บ่เอาตัวอื่นมาผสม
อืม
มันมามันก็ออกอยู่ในนี่แหละนี่ นี่
ออกอยู่ในนี่ละที
นี่
โอ้สาสาเหตุที่มันสิเหลือสองคู่ปกติมันสี่คู่นะ
สี่คู่
มาตัดหกสองกับเจ็ดสองออก
อืมเนี่ยมันมันเลขดับที่นี่
มันหกสองนี่คือเลขดับ
ดับที่นี่กับตัวนี้
อืม
กับเกียร์สองนี่
โอ้
นี่
เลขดาเลขล่างดับหยังพ่อ ดับสองบ่
บ่ทันได้ว่า
บ่ทันได้ว่า
อืม จับคู่แล้วมันถือเลขดับ
มันถือเลขดับที่นี่
ไอ้ไอ้ซุ่มที่เฮาเอามาเป็นหลักการอ้างอิงว่ามันดับนี่เป็นเป็นสูตรใดงวดนี้พ่อ
มันมีอยู่ดิ
บ่ มันมันดับหลายตัวปานใดงวดนี้
หกตัวแหละ
หกตัวทั้งเบิด
รับหกตัวเด้อ
จับหกคู่บ่
รับหกคู่
อืมขอขอฟังนำในเปียงเนาะหกคู่มีตัวใดเนี่ยเนาะ
ใส่ผู้เพชรไว้ใส่ว่า
อืม
หนึ่งแปดสองเจ็ดเก้าสามศูนย์ห้าสิบสองสองหก
อ่ะเดี๋ยวเขียนเลขดับไปนะ เขียนไว้แผ่นพุ่นก่อน
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เก้าสาม
เก้าสาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองนี่คือเลขดับ
สองหก
สองหกนำครับ
สองหก นี่ นี่มันดับนี่
อืมมันมันมาติดดับเลขชุดนี้พอดีติ
<laughs> เออมันเหลือสองคู่นี่หว่า
ก็เลยได้เคลียร์ออก
เคลียร์ออกด้วยมัน
อืมนั่นเห็นบ่
มันมงมาเนาะน้อยอยู่สิมาโดดๆนึง
มากแล้วล่ะ ถึก
อืม
เข้าแล้วงวดนี้เข้าตั้งแต่ต้นงวดรถ
นี่ละ
อืม
บนนี่ ว่าท่านได้เฮ็ดดิ
บ่เป็นหยังบนเฮาบ่ทันได้ก็มื้อรุ่นค่อยมาแต่ว่าว่าเพิ่นมาอ่า
เนาะ
คันสมมุติว่า เด่นวิ่งนี่มักตัวใดมักหนึ่งเลยแมันบ่
มักหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่ง แต่ว่าเลขดับยังบ่ทันได้เฮ็ดดับตัวเดียวนะ
รับตัวเดียว
ครับดับดับตัวเดียวของเลขล่างนี่ คือสุงวัดแม่พอ
ดับศูนย์แล้วงวดนี่
ดับศูนย์
ดับศูนย์เด้อ <laughs> นี่นี่ล่าง
ล่างดับศูนย์ อืม ล่างดับศูนย์อ๋อ
อืม ดับศูนย์
อืม
ตามสูตรเนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ศูนย์เปลี่ยนสี่เนาะก็ว่าไปจังซี่เดี๋ยว
เออมองหันกระดับขาดที่ได้หังบ่ลงกันสิ
แต่ ครับ อืม
มันผันมาเป็นเกียรเกียรกระดับบนนะที่ว่างัน
เอาอีหยังคือเขียนบนไว้หั่นอันไหนซุ่มใดอีกห้าแปดอีหยังหั่นห้าแปดห้าเจ็ดสองแปดห้าหนึ่ง
โอ้ยว่าสิปล่อยมันบ่คัก
มันยังบ่คัก
เดี๋ยวผมก่อน
โอ้ให้ ให้เบิ่งกับหลายๆสูตรก่อนเนาะพอเนาะ
เออเฮ็ดโซฟาไว้สิ
ลองคำนวณเบิ่งแล้วแต่มันบ่บ่ถือใจที่พ่อ
อืม
บ่หามบ่ติดใจคาดเปลี่ยน
อืม เอาเอาเอามันคักๆบ่เป็นหยังรอได้พันสิปล่อยไปแล้ว เอฟ ซี พันสิหยิบลอตเตอรี่แล้วดิ บ่แม่นธรรมดาดิ
<laughs>
เอฟ ซี ก็ได้เพิ่นก็ถ่าอยู่เนาะถ่าเซียนเงียบ
คนเบิ่ง
ไปตามเซียนเงียบอีกแน่เด้อว่าซั่น
คนเบิ่งเป็นแสนๆเนาะ
อืม
รถบ่ถือให้เขาเจ้าอกอักว่า
โอ้ยบ่ถือกันเบิดความหมายน่ะ
ว่า
บ่
เลขคำนวณบ่ถูกจักคน
คนเบิ่งตั้งหลายแสนเนาะ
เออ คนเบิ่งหลายๆมันบ่ถูกติ
อาจารย์ดังๆก็บ่ถือ
ว่าสิปล่อยมาอยู่ดิ เพราะมันดังบ่ออกดอก ซุ่มโทรมาอาจจะถูกได้
ครับ
ซื้อติดศูนย์เลยซั่นดอก
ครับ
เรียกบ่ออกดอกเกินเจ็ดสามเจ็ดสองอิหยังก็ได้ซั่นดอก
ครับ
มันสิติดศูนย์ซั่นดอกแม่นอีหลีน่ะ
อืมเสียดายเด้เนาะ
เพิ่นยังฟาดแต่ศูนย์เจ็ดมันบ่บ่ฮ้องไวๆอยู่
อืม <laughs> ศูนย์หกบ่ซื้อ
ศูนย์หก ว่าเลขประจำวันมันมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนาะมันออกแล้วศูนย์เก้านี่
ครับ
เหลือสองตัวนี่วันจันทร์ออกซ้ำ
อืม อ๋อก็บ่เป็นหยัง มันถือมันผิดมันเป็นไปได้ซุอย่างซุแนวเด้ว่าเพิ่นเลขก็ได้
อ๋อ มีเท่านี้ละเรียกก็ได้
อืม อ่านี่ก็เป็นเลขพ่อเซียนเงียบเด้อครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้า อ่าในส่วนวิ่งพ่อเซียนเงียบก็ ฟันให้ไปเลยครับพ่อพี่น้องครับ ฟันให้ไปเลยหนึ่งวันต่อไป ในส่วนเลขล่างนะครับเด้อพ่อพี่น้องครับล่างฟันให้หนึ่งคือเลขวิ่งล่าง แต่ว่าดับล่างนี่คือดับศูนย์ อืม แล้วเพิ่นก็ให้มาสี่หาง ให้สี่หางจับคู่เด่นนี่ให้สี่หางก็มีสิบหกสิบเจ็ด หกสองเจ็ดสองแต่ว่ามันไปตรงกับเลขดับนะครับเลขดับที่สังเกตเห็นได้ว่าเลขดับเด้อพ่อพี่น้องเด้อนั่นเด้อ เลขดับอ่าตัวน้อยๆเขียนไว้ทั้งล่างดับนี่มีดับสิบแปดหนึ่งแปดสองเจ็ด เก้าสามศูนย์ห้าหนึ่งสองสองหก นี่มันมาตรงกันครับพอดีกันครับเลขจับคู่ล่างเพิ่นคือหกสองกับเจ็ดสองอ่านี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่พ่อเซียนเงียบได้ตัดเลขสองชุดนี่ออกก็เอาง่ายๆว่าเหลือสองตัวโคโล
แมน
อ่าผู้ซื้อห้องเฮ้เลย
เฮ้รถซื้อไว้แต่มือนี่รถ
อืม อืม ห้องเฮ้เลยเพราะว่าบ่ต้องลงทุนหลายครับประหยัดไปเท่าตัวเด้นี่เครื่องหนึ่งนี่หลังจากจะซื้อสี่นี่เหลือสองนี่
แมนแมน
กลับบ่ละพอ
โอ้ยมันจะให้กลับจนล่ะ
หก
กลับไปแน่ก็ดี
เอากลับน้ำเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
กลับมันสองคู่หนึ่งเนาะ
กลับไปซื้อเพิ่มบ่หรือจังไหน
<laughs> กลับ
อืม
กลับด้วย
กลับได้
แต่ให้เป็นที่สังเกต
อืม
คันเลขพอเส้นเงียบพลาดนี่งวดหนึ่งมาโลดงวดต่อมามาเลยดิ
แม่น
บ่เคยบ่เกินงวดเนาะ
พลาดหนึ่งงวดเท่านั้น
บ่เกินงวด อ่า
งวดที่สองเด่นปังเลย
เออ
งวดบางนึงหลุดไปเป็นแถบๆ
อุก
เซียน
รุดคู่
กดอยู่
คำนวณหลุดเบิด
โต <laughs> รุดคู่โตพร้อม
อุกวัก
แล้วงวดต่อมานี่น่าสนใจมากๆงวดนี้งวดนี้น่าสนใจ
อ่า เพราะว่ามันหลุดแล้วเด้
เออรุดคู่โตพร้อม
ว่าบ่ซื้อจักตัวว่าซั่นโอ้ยอุกว่าซั่น
อืม อืม
เรียกคักๆมันก็ดังพุ่นเนาะ
อืม เอาผู้ใดกับบ่ถือคือกันพอ
บ่ถือไอ
ว่า ค่ายใดสำนัก
ผู้ใดมาก็มี
อ่า
ใด
เจ็ดสามเจ็ด
แมน
มิดจัด
สองเจ็ดสามเจ็ดสองอยู่เจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืม อืม
เอฟ ซี ก็บอกบ่เสียใจเลยสำหรับงวดเบิ่งที่ที่ติดตามมาน่ะเพราะว่าผิดกันเบิด
ครับ
อ่ามันบ่แม่นว่าผิดผู้ใดผู้หนึ่ง
แต่ปู่อยู่วัดก็บ่ตีกเนาะ
ครับ อืม ครับผมจะปูอยวัดก็ยังให้บ่ถือ
อืม
แต่บัดนี้แต่ว่ามันเป็นที่น่าแนมก็คือว่ามันผิดแล้วงวดหนึ่ง อ่าพอเสียเงียบนี่ เลขผิดงวดเดียวงวดหลังมาเลยเนี่ยคือคือเฮามาท่องงวดผิดดีๆเด้
อืม
ครับครับ
งวดนี้นานาติดตามมากๆสำหรับเลขพอเซียนเงียบงวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเบอร์เบอร์โทรให้เสร็จแน่นี่
หืม
เบอร์โทรเสร็จไปนี่
โอ้
ขาดอีกขาดอีกสองตัว
ห้าแปดเอา
ที่ใส่ละกระดาษเบิ่งหนึ่ง
อ่ะเบอร์โทรบ่ครบบ่
ห้าหนึ่งห้า
นี่นี่นี่
เอาเอาไหมเนาะ
ทั่วกันอยู่เด้
อ่าขีดเอาไหม
เอาเขียนรถพอเขียนตัวไง
อ่าอ่า
ศูนย์แปด เจ็ด แปด ห้า สาม
เขียนบ่ครบนะ
ห้าหนึ่ง ห้า สิออกตัวนี้บ่บัด
อืมห้าสามเนี่ยห้าสามมีบ่ล่ะพอมันสิออกเลขบนบ่หนึ่งห้าสามรถบ่พอบ่
วันนี้แหละ
ขึ้นมักขึ้นมักอยู่นี่มันบ่
เลข มาหาบนเนี่ยนี่
เอา
อืม
บ่ทันได้
ห้าหนึ่งห้าสามถึงตัวโอ้
ทันได้แต่งซื่อ
อืม เมื่อใดล่ะสิให้ลูกเต้ามาเอาเลขบนน่ะ
บ่ทันได้ เฮ็ดเบิ่งคักเนาะมื้อแลงก่อน
เอา เอาเอาเมื่อใดฮะเอาอีกจักมือสองมือบ่
เออจักมื้อสองมื้อพุ่นล่ะ
อืมเอาอีกจักมือสองมือเออจะได้แวะมาหา ฮะ
อีกจักมือสองมือติ
อากาศเตรียมรุ่นครับงวดที่มานี่มีรุ่นกันละละไทเฮาก็ได้เพราะว่าผิดแล้วต้องถูก
ศูนย์แปดเจ็ด
เต้าที่ผมตามมานี่ตั้งแต
แปดห้าสาม่
อยู่กุดแฮ
ห้าหนึ่งห้าสาม
อ่าเลขเล่าก็สิหลุดอยู่งวดเดียวเท่านั้นงวดต่อมาก็ถือโป้งงวดต่อมาก็ถือโป้งจังซั่นเพราะว่าอีกแนวหนึ่งคือเลขพอเซียนเงียบนี่สิบ่บ่ให้เลขหลายตัวนี่ข้อข้อดีคือคือคือบ่ให้เลขหลายตัว
ครับ ครับ
อืม ก็แม่นแม่นสิจับคู่ได้หลายตัวก็สิตัดออกให้เหลือหน่อยที่สุดแต่ว่าก็ทางที่ดีก็ให้ระมัดระวังไว้เลขตัดนั่นล่ะไปก็ความหมายให้ให้เบิ่งไว้
นี่บ่
ครับ
อืมหยอดไว้
เนี่ยว่างเรียกมันมาจั่งซี้ว่าหั่นเนาะ
ครับ
มันบ่ชนเกียรติแล้วใครสิวิ่งหกแล้วก็แล้ว
นั่นนะ
<laughs> มันเกียรติมันก็มาไว้
มองงมๆเศร้าๆอยู่เกียรติอยู่แปดปีที่
เออมันงมเศร้ามันออกอยู่นี่
อืมที่ที่กิ่งเลขเลขหลักเข่าเลยดิเนาะ
เข้าอยู่
เลขเลขหลักไอ้สี่ตัวมาตัวสี่ตัวมาสองตัวนี่เข่าเลย
เข้าเข้าเบิดอยู่
เออเลขพอเซียนเงียบเป็นจังซั่นแต่ว่าพัน
แล้วจับ หกเจ็ด
ครับ
เจ็ดเก้าบางทีเนาะ
ครับ
หกเก้าก็มีเนาะ
ครับ
มันก็เลยผิด
เอ้าก็บ่เป็นหยัง
มันก็วิ่งตัวนี้เนาะมันก็ชนกันเนาะ
อืม ครับ
<laughs>
จักเฮ็ดใดแล้วผู้หมุนก็อยู่บางกอกพู้นเนาะ
เออมันก็ชนเจ็ดเนาะหกมันปล่อยถิ่มซะ
อืม ผู้บอกพันอยู่ภาคอีสานพี่บุญรักพี่เนาะ
<laughs> นายเว้ย
มันก็มีหลุดธรรมดาแต่ว่าหลุดหน่อยวันต่อไป โอกาสหลุดหลุดหน่อย
ปูทั้งสว่างถือจักปูบ่
เพราะฉะนั้น ใส่ก่อนปู
บอครับบอครับ
โอเคได้กว่าพอ
ถือถือปูอยู่ปูสามแปด
อืม
หนึ่งสอง
นี่ปูสามแปดละถือแต่ว่าเลขปูสามแปดกับที่เลขหลายตัวเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้น
หลาย หนึ่งสองแต่ว่าเบิ่งเพิ่นเพิ่นบ่บอกหนึ่งสองหรอก
ครับผม
บอกตัวอื่นเพิ่นบ่มัก
ครับ ครับ
<laughs> ของเพิ่นมีอยู่
อืมว่าเป็นหยังวันนี้ละเฮาอ่าประกาศให้โลกรู้ว่าหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนี่มาแน่นอนหนึ่งหกกับหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเน้นไปที่ล่างนะครับล่าง
มันเคยมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
คือพูดแท้ให้
โอ้หนึ่งอยู่ยันยันมาอยู่หนึ่งมากน้ำอยู่หนึ่ง
มักอยู่มักอยู่สิบหกนี่ละมักหน่อย
ครับ ครับ
สองมันก็ดับไปเด้นี่
ครับเอาเอากันตัวน้าพอเนาะ
นี่เท่านี้แหละ
ครับผมครับขอบคุณพออะไรครับผม
โอ้ยบ่เสียกเลขวิ่งนั่งซอกมอกอยู่เนาะ <laughs> หลายเว้ยบ่เสียกเบิดอยู่ดอกวะบ่เสียกหลายอยู่
<laughs>